ครับผมอาจารย์เชษฐาเทียมเพชรนะฮะข้าราชการครูวิทยาลัยพณิชยการอินทราชัยนะครับวันนี้วันที่ 30 กันยายน 2564 นะครับ ตามระบบราชการก็เป็นวันสุดท้ายนะครับของการรับราชการโดยปกตินะครับ สำหรับท่านที่มีอายุครบ 60 ปี นะครับก็ต้องเกษียณราชการนะครับในวันนี้นะครับ สำหรับผมเองนะครับรับราชการครูมาในสสมา 4 ที่นะฮะทั้งหมด 37 ปีนะครับ เริ่มแรกที่อาชีวศึกษาเชียงรายนะครับ แล้วก็มาต่อที่วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา แล้วก็ย้ายมาที่ เมื่อก่อนจะเรียกว่าวิทยาลัยช่างกรมปทุมวันนะครับปัจจุบันเป็นสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันไปแล้วนะครับแล้วก็มีเหตุจำเป็นนะฮะต้องย้ายมาที่วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัยนะครับ ตอนนั้นที่เลือกวิทยาลัยแห่งนี้เพราะว่าหนึ่งคือ ได้รู้จักว่าชื่ออินทราชัยเนี่ยมีชื่อของเจ้าฟ้าอยู่นะครับก็รู้สึกว่า อาจจะมีเอกลักษณ์มีจุดเด่นอย่างไรบ้างนะครับก็เลยเลือกลงที่วิทยาลัยแห่งนี้นะฮะ18 ปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับ ได้รับประสบการณ์มากมายนะครับเป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เสมอสำหรับผมในตลอดการรับราชการมาทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงสถานที่เปลี่ยนแปลงเพื่อนรอบข้าง นะเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมถือว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับผมเสมอ 18 ปีที่ผ่านมาได้รับโอกาสจากการที่ท่านผู้บริหาร นะครับได้รับโอกาสหรือความร่วมมือจากเพื่อนข้าราชการครูหรือน้องๆนะได้รับประสบการณ์ในการเรียนการสอนจากนักเรียนนักศึกษาที่ผ่านมาความหลากหลายต่างๆทำให้เกิดการเรียนรู้ตลอดเวลานะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่มาอยู่ที่นี่คือได้มีโอกาสไป ศึกษาดูงานต่างประเทศเป็นครั้งแรกนะครับที่ประเทศกัมพูชา หลังจากนั้นก็ได้โอกาสเสมอนะฮะไปที่ประเทศจีนบ้างนะครับเวียดนามบ้างญี่ปุ่นบ้างแล้วก็ประเทศอินโดนีเซียนะครับ การไปราชการการไปต่างประเทศแต่ละครั้งไปทั้งราชการและไปทั้งส่วนตัวแต่สิ่งที่ได้มานอกเหนือจาก เรื่องของความสุขทางใจแล้ว ที่มากกว่านั้นคือเรื่องของประสบการณ์ที่หลากหลายของแต่ละประเทศแต่ละที่ที่ผ่านมาผมถือว่าเป็นโอกาสเริ่มต้นที่สถานที่แห่งนี้นะครับให้โอกาสแก่ผมนะครับโอกาสที่ได้ผมแปลงเป็นเรื่องขององค์ความรู้ นะฮะแปลงเป็นเรื่องของตัว ประโยชน์นะครับที่เราคิดว่าเราน่าจะแชร์นะครับกับคนที่เขาอาจจะไม่มีโอกาสไปหรือเราน่าจะแชร์หรือให้กับสิ่งที่กำลังรอการเปลี่ยนแปลงจากความรู้ใหม่ๆอยู่ก็เลยออกมาพัฒนานะครับในรูปแบบของพัฒนาแผนกบ้างพัฒนาสภาพระบบของอินทราชัยบ้างที่เรามีโอกาสในฐานะของการดำรงหน้าที่หลายๆอย่างเช่นเป็นหัวหน้าแผนกบ้างเป็นกรรมการแต่ละงานบ้างนะครับ สิ่งที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวที่ผมได้ให้อย่างเดียวแต่เป็นความร่วมมือของสถานที่แห่งนี้เป็นความร่วมมือของบุคลากรเป็นความร่วมมือของ นักเรียนนักศึกษา เป็นการให้การหนุนจากองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสถาบันการศึกษาหรืออสก.
นะครับรวมทั้งสสโดยตรงด้วยนะครับผมมีโอกาสได้เป็นกรรมการหลายๆที่เพราะว่าความเป็น Intrachai ให้โอกาสผมแต่แรกนะครับมีโอกาสทำหลักสูตรบ้างมีโอกาสกรรมการหลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องของประเมินวิทยาฐานะบ้าง แต่ผมถือว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่มาจาก Intrachai ที่ทำให้หลายๆที่รู้จักตัวผมผ่าน Intrachai นะครับ สิ่งที่อีกส่วนหนึ่งที่ผ่านมาคือความหลากหลายของ คนที่เราพบคนที่ทำงานด้วยนะครับ ทุกคนมีประสบการณ์ต่างกันทุกคนมีองค์ความรู้ต่างกันนะครับผมอาศัยจุดที่ว่ามองจุดเด่นของแต่ละคนที่มีทั้งผู้บริหารทั้งเพื่อนครูทั้งน้องๆรวมทั้งนักเรียนศึกษานะฮะทำให้เรามีโอกาสปรับความคิดปรับแนวปฏิบัติใหม่ๆและเอาสิ่งที่เราปรับเนี่ยเข้าไปสู่ตัวสถานศึกษาแห่งนี้นะครับไปสู่ตัวผู้เรียนไปสู่ระบบของการทำงานไปสู่เพื่อนร่วมงานนะครับผมถือเนี่ยคือประโยชน์นะเป็นสิ่งที่เราคิดว่า คุณประโยชน์ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เราได้รับจากที่นี่ผมตอบแทนไปแล้วนะครับอาจจะไม่มากนักแต่ถือว่ามีความภูมิใจว่า อยู่ที่ไหนนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์แต่ที่นั่นเป็นความภูมิใจส่วนตัวเป็นความภูมิใจที่รู้สึกว่า หลายคนได้เห็นว่าผมได้ให้กับที่นี่ นะครับครึ่งหนึ่งของชีวิตอยู่ที่นี่นะครับและคิดว่าเป็นสิ่งที่สร้างผมขึ้นมาถึงจุดนี้จนถึงวันสุดท้ายของการรับราชการ นะครับเป็นความภูมิใจส่วนตัวเป็นความภูมิใจกับ สิ่งที่เห็นพัฒนาการของ Intrachai ขึ้นทุกวันทุกวันทุกปีทุกปีและทุกยุคทุกสมัย นะครับตราบที่จนถึงวันที่30กันยายน 2564 ครับ ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วม ให้การสนับสนุนผมให้ความร่วมมือผม นะครับให้กำลังใจกับผมมาด้วยดีตลอด ครึ่งชีวิตราชการของผมเองครับสวัสดีครับ